สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เก็บผักหวานอยู่หน้าเฮือนได้มื้อนี้ ผักหวานยาวล่ะ ผักหวานยาวแล้ว เก็บไปให้คุณยายไปขาย เก็บให้คุณยายไปขายตลาด งามงามตาสะอ่อนคัก คุณยายให้เก็บหลายมื้อละบ่ได้เก็บลงไป คุณยายให้เก็บมื้อสามมื้อละ คุณยายบอกให้เก็บลงไปสามมื้อละ มันสิยาวโพด ก็เลยต้องเก็บ เบิ่ง เก็บผักหวานอยู่หน้าเฮือน มีแต่ยอดงามๆพอดีเลย พอดีเลย พอดีแกง เบิ่งผู้สับลาบอยู่ โอ้
ไปน้ำปลา เก็บผักหวานบ่
เออ จนยาวหมดล่ะ ยายให้เก็บตั้งหลายมื้อละให้บ่ได้เก็บ
แล้วเสียไปไว้
ยังบ่ได้เอาไปอยู่ เอาไปแล้วบ่
ไปไหน
ห่าน ปลุกน้องพ่อยให้ยังบ่มายังบ่ลุกอยู่ฮะ บ่แม่นเขาไปแล้วบ่
เอาไปก็ไปที่ละหอ
โอ้ยบ่ไปละ อยู่เรือนก็มีสามสี่ต้น พอได้กินอยู่ อันนี้หาเหลือกินแล้วนี่ อึบ เหลือกินก็ขายตั่ว ปีนี้ผักหวานบ่ค่อยมี มันแล้ง มันบ่ป่ง อันสวนใหญ่ๆเขาก็ยังเคยเอามาให้คุณยายเขาก็ยังบ่ได้เอามาปีนี้ มันบ่ป่ง แต่เก่านี่โอ้ยผักหวาน ปีนี้รถบ่ป่งเขาว่า เจอเขาถาม คือบ่เก็บผักหวานมาขายบ่ป่งเขาว่า ปีที่แล้วหั้นป่งขนาด ปีนี้ฝนบ่ดีมันก็เลยบ่ได้ป่ง ฝนบ่มา แต่ยอดงามๆเสียดายมันเบิ่งพู้น ขยะอยู่ ห่านห่านห่าน ฟังเสียงนกฮ้อง นกเต็มต้นมะปรางหนึ่ง โอ้ย บ่ได้ไล่นก ขึ้นกินข้าวจนอันเป็นขี้แกบหมดละ ขึ้นกินข้าวจนอันลีบหมดละ แล้วก็มานอนอยู่ต้นนั้นมักไฟมักอันปางเนี่ย ไปกินข้าวแล้วก็มานอนอยู่ต้นมักปาง นกเพิ่น เสียงน้องสนั่นอยู่เช้ามาค่ำมา แลงมา เบิ่ง ขยะอยู่ ตาสะออน เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศอันสะออนผักหวานซื่อๆดอก สะออนผักหวานพามาเบิ่งผักหวาน ผักหวานหน้าเฮือนสามต้น ต้นน้อยนี่ แล้วก็ต้นพุ